ลอง run ตัวโปรแกรมกันก่อนนะครับ ก็คือไอตัวโปรแกรม control ตัวตัว multibeam นะครับ มันชื่อว่าตัว SIS นะครับ ก็คือตัวนี้
ตัวนะตัวนี้สำคัญ
นี่ครับ
ตัว C S I S
SIS นะครับ ก็ดับคลิกเข้าไป
ตัวนี้คือตัวห้ามันดี ไม่นี่ มันต้องเปิดตัวนี้ก่อน
ใช้เวลานิดนึงนะ
ใช่ครับ ใช้เวลาครับ
ปึ๊บขึ้นมาหน้านี้
อ๋อ เดี๋ยวเราโยกมานี่นะฮะเราโยกขออนุญาตโยกมานี่
อ่าอ่า
อยู่จอหน้ามั้ง
ต้องมาขวา โอเคอ่า
อ่านี่
อ่าโอเคนะครับ
ครับ
สีไม่เหมือนกันเลย
ตอนนี้เราแค่เปิดโปรแกรม เรายังไม่ได้เลือกให้มันรู้จักไอตัว multibeam นะครับ เราก็ต้องมาเลือกตัว
ดีสแกน
คำว่า rescan ก่อน
นะ
E สแกน
dropdown นะครับปกติเราจะเลือก rescan นะครับสำหรับครั้งแรก
คือปกติมันจะขึ้น not
แต่เหตุเพราะว่าบางบางเรือบาง
ติด
ลำนะครับเขาไม่ได้มีแค่
not start
multibeam หนึ่งชุดในลำเขามีหัวหน้ากับหัวหลัง
อืม
หมายความว่ามีเรือมันใหญ่มากๆเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนจากข้างหน้าหนึ่งข้างหลังอันหนึ่งเพราะฉะนั้นการ rescan เนี่ยเพื่อเช็คว่าเออเรากำลังจะ connect เข้ากับชุดไหน
ตรงไหน
โอเค แล้วก็มาเลือก
เพราะทั้งสองตัวเนี่ยมันจะเชื่อมผ่านระบบแลนหมดเพราะฉะนั้นมันจะเห็นเป็นคู่กัน
โอเค หลังจากที่เราสั่งไอ้ตัวโปรแกรมเนี่ย มัน rescan ตัว multibeam แล้วนะครับ มันจะมี dropdown เลือกเลือกลงมาตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็น อี เอ็ม สองศูนย์สี่ศูนย์ ซี นะครับสองห้า
คือรุ่นนี้เลย
อันนี้คือรุ่นของเรา
สองแปดนี่แหละ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้คือค่า velocity ที่ว่ามันมันคลาดเคลื่อนอยู่ก็ติ๊กไม่ต้องโชว์ก็ได้หลังจากนี้นะครับ เรามาเลือกตัวนี้
เลือกเสร็จ
รอจนกว่าตัว
สามตัวจะเขียวนะ
แอล อี ดี สีแดงเนี่ย เอ้ย สีเทาตัวเนี้ยจะเขียวทั้ง สามตัว
เดี๋ยว
ต้องเขียวทั้งสาม
นะครับมันจะบอกว่ามันคือสถานะอะไรบ้างนะ
โปรแกรมถึงจะใช้ได้
อ่าครับ
ครับนี่
ง่ายเนาะ
เดี๋ยวทั้งสามตัว ขึ้นรอบเลยขึ้น
เขียวแล้วนะครับ
อันนี้คือเซตอันนี้เราเปิดธรรมดา
เรามาแต่งหน้าจอมันนิดนึงให้ดูสวยงาม ก็ปกติผมจะใช้ตัวนี้เป็น water column
อันนี้คือหน้าจอที่เราจะ เลือกเปิด แล้วแต่จะเปิดหน้าจอไหน
นะครับ
Water column
พวกนี้ต้องลองเล่นดู
ก็ดูภาพเหมือนเป็นตัว sounder ครับ แต่เหมือนกับเป็นมองการมองแบบด้านหน้าไปนะครับ ไม่ได้มองลงไปก็คือเป็นภาพตัด ตัวนี้ส่วนมากเราจะใช้ที่ตัว runtime parameter นะครับ กับ
Runtime parameter
อ่า เอาไว้สำหรับแบบคอยปรับแต่ง การดูภาพนะครับว่าเออสมมุติว่าตัวนี้เนี่ยให้ออกไป
สองอันเห็นปะ
ไอตัว port เนี่ยออกไปกี่องศาเจ็ดสิบองศา
port starboard เห็นปะ
ฝั่งขวาออกไปเท่าไหร่กี่องศาเจ็ดสิบองศา
หัวหนึ่งซ้าย
balance กันเท่ากันแต่อยู่ๆถ้าเกิด เราวิ่งเฉียดคลองอยู่เอ้ยเฉียดฝั่งอยู่ถูกไหมครับฝั่งขวาเฉียดฝั่งถามว่าเราเอาไปเจ็ดสิบมันก็
พี่ดูนี่นะ ดูนี่นะ เจ็ดสิบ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 
อืม
ไม่มีประโยชน์อะไรอ่าเราก็บีบมันได้อะไรอย่างนี้
รู้เปล่า
ใช่อืม
แต่เราทำเสร็จแล้วเราอย่าลืมนะครับเราก็ต้องกลับมา
มันคืออะไร หัวมันอยู่แบบนี้ใช่ไหม
ไปเจอน้ำลึกขึ้นมาอีกแล้วก็
แล้วทีเนี้ยเราบังคับ
ต้องมาปรับมัน
อย่างตัวแรกเนี่ยบังคับให้ออกไปฝั่งนี้เจ็ดสิบ
ส่วนมากก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ
แล้วฝั่งนี้แค่สิบ ตัวที่สองอยู่ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ไปเจ็ดสิบฝั่งนี้สิบแล้วทีเนี้ยมันจะกลับกัน
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้กันบ่อยๆก็คือตัว drop down ลงมาแต่จริงๆอ่ะเราสามารถเลือกหน้าจอนี้นะครับแบบที่มันอยู่ในหน้าจอหลักหรือเราจะเลือกมันออกมาก็ได้
พี่จะกำหนดเจ็ดสิบเจ็ดสิบก็ได้นะแต่
มาค้างไว้เลยได้
ผมว่าเลือก
ภาพมัน
ใช่ไหม
ออกมาเนี่ยดีกว่าก็คือ
จะซ้อนมองไม่ออก
tear off
เออ
นะฮะ tear off ออกมามันจะเป็นหน้าจอออกมาอีกหน้าจอเลย ก็เราจะเลือกตัว installation parameter อันเนี้ยเป็นการใส่ค่า config ค่าต่างๆทั้งหมดค่า survey ว่าหัวตอนนี้อยู่ต่ำอยู่สูงกว่า เอ็ม อาร์ ยู เท่าไหร่มันมีผลเพราะว่ามันจะเอาไอ้ตัวค่าพวกนี้นะครับเอาไปคำนวณเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นความลึก อะไรต่างๆที่เขาวัดได้นะครับ
ตัวนี้พี่ยังใส่ไม่ได้
แล้วก็ไอ้พวก input output
ดูดูไปเฉยๆ
ต่างๆที่เอาเข้ามาในระบบนะครับตอนนี้เป็นค่าตายตัวละ
อันนี้เซตครั้งแรกตั้งแต่ตอนที่ติดตั้ง
input มีอะไรบ้างอ่ะเราก็ลองดูนะครับอันนี้เป็นค่าตายตัวไม่ต้องไปทำอะไรมาแล้วนอกจากอยู่ๆเรามาเปลี่ยนพวกระบบ จี เอ็น เอส เอส เปลี่ยนจาก C ผ่านไปเป็นยี่ห้ออื่นอ่ะเราก็ต้องมาใส่มันแค่นั้นเองนะครับ ย่อให้ลงปิดลงปิดไปได้เลยแต่ถ้าเกิดเราใช้ที่นี่ได้ไหมได้เหมือนกันสังเกตนะครับ
อืมอ๋อ
เมื่อกี้บอกเรื่อง water line หน่อยต้องต้องใส่ค่าต้องการ
อ่าครับ parameter ปึ๊บ installation parameter setting นะครับ ที่เราต้องเข้าเมนูนี้อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือการใส่ค่า draft ก็คือไอตัว waterline เพราะว่าอะไรทุกครั้งที่เราออกสำรวจอ่ะไอพวก น้ำหนักของเรือแต่ละครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันอาจจะมีเหลื่อมกันบ้างห้าสิบเซนสามสิบเซนเวลาโหลดแล้วนะครับผมหมายถึงว่าเวลาโหลดอ่ะเราจะต้องมาใส่
รู้เปล่า waterline คืออะไร บ่า
ใส่เนี่ยใส่ตรงไหนนะครับแล้วก็มาที่ตัว installation parameter เลือกมาที่ตัว sensor setup นะครับตรงนี้
เรือกินน้ำลึกเท่าไหร่ คือตอนนี้เรือริมอยู่เท่าไหร่อ่ะ ก็เลยต้องมาใส่เนี่ย
เซนเซอร์
sensor setup นะครับ
เม็ดแปดเม็ดหกข้างเรือมันเขียนอยู่
รู้สึกจะอยู่ที่ตรง
ว่าเราจมไปเท่าไหร่ตอนนี้
นี้นะครับก็คือเลือกมาที่ตัว location สังเกตจะมีคำว่า waterline อยู่ waterline ก็คือค่านี้ ต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับแต่เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนค่าใหม่เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เรา survey ใหม่
เราเรา
ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นค่า หนึ่งจุดสี่ ทุกครั้งนะครับ
อ่าต้องมีการเปลี่ยนไป
แต่ค่าพวกนี้ ถูกต้องแล้ว Sonar Head
เปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะ
หมายความว่าอยู่จากหัวเรือมาจนถึงตรงหัวเนี่ยกี่เมตร
นั่นคือค่า
อันนี้
survey ของค่าเก่า
จาก ซ้ายเอ้ย
อืม
ไม่ต้องไปยุ่ง
จากกาบขวามาจนถึงจุดที่หัวอยู่กี่เซน อยู่ต่ำกว่า เอ็ม อาร์ ยู กี่เมตรนะครับ ค่าพวกนี้เป็นค่าตายตัวที่ใส่ไว้ สิ่งที่ต้องเปลี่ยนคือค่า
มีสิทธิ์
water line ตัวนี้
มีสิทธิ์ที่จะหายได้ไหมนิด
อืม มีสิทธิ์ไหม มีสิทธิ์ ถ้าพี่ลงโปรแกรมใหม่
อืม
มีสิทธิ์ ถ้าอยู่ๆมันหายไม่ค่อยเจอพี่
อืม
แต่ถ้าเกิดหาย
ครับ
เราสามารถ save config นะครับ ก็มาเลือกที่ไฟล์เนี่ย เดี๋ยวเราเรา save ไว้เลย เมาส์เมาส์โอเคเนี่ย ไฟล์นะครับ เราสามารถ export P U parameter เก็บเอาไว้ได้ เราก็ใส่
อืม
ณวันนี้วันที่เราทำการ config ครั้งแรกเลย first time to config อ่ะอะไรก็เก็บไว้ เราก็ต้องเข้าใจเราเองขอให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็วันสำคัญ
อืม
หลังจากนี้สมมุตินะครับ พี่ไปเอาตัวโน้ตบุ๊กเอามาลองใช้
อืม
พี่ต้องมีโปรแกรม Connect มันถูกไหมพี่ต้องมานั่งตั้งค่าเนี่ยซึ่งเฮ้ยฉันจำไม่ได้หรอก
อย่าง อืม
หลังจากเราได้ไฟล์แล้วเรามาทำการเลือก import P U parameter หลังจากที่เราเลือกค่านี้เสร็จ ค่าทั้งหมดมันก็เข้ามาอยู่ในตัวซอฟต์แวร์ SIS ที่อยู่ในตัวโน้ตบุ๊กเลย
อืม
ไม่ต้องมานั่งคอยใส่ค่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะมีการสอนอีกทีหนึ่งโอเค
เออ
หลังจากนี้ทำยังไง อันนี้ก็คือเป็นหน้าจอที่เรา run time parameter อ่ะโอเค ขยับได้หมดนะครับ ขยับได้หมด เลื่อนได้ กดได้ ตรงนี้ไม่โชว์ เราก็เลือกไปเป็นพวกค่า Sound Velocity Profiler ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ เราลองอะไร ก่อนเราจะทำงานเราลอง test ก็คือไอตัวเช็ค self test ก็คือไอเหมือนกับ อะไรนะ เป็นภาษาไทย เอ่อเช็คตัวตัวเองก่อนว่ามันโอเคอยู่ไหมยังดีอยู่ไหมยังยังยัง
อยู่กับโอเคไหมเออหมายถึงว่าตรงสถานะเดิมอยู่ตรงเช็คตัวเองโอเค
อ่าใช่ประมาณนั้น ทำตอนนี้ นะครับก็คือมาเลือกที่ตัว installation parameter นะครับ
อืม
เออสังเกตจะมีตัวคำว่า B I S T นะครับ เลือกมันเข้าไป ไม่ต้องทีละ step ก็ได้ เลือกเป็น run all ไปได้เลยนะครับ
ไม่กูเช็คระบบของมันจริงๆทั้งหมด
เออ มันควรจะต้องเขียวทั้งหมดนะครับ
เช็คหัวเช็คเทคไอเช็คไม้เช็คอะไร
อ๋อเรายังไม่เปิดหัวก็เช็คได้
เพื่อหัวไม่เปิดแล้วพี่ แต่มันยังไม่ส่งแค่นั้นเองมันแค่ test ระบบ
อ๋อมันแค่ connect connect คือ
ก็ connect ดูว่าได้ไหมต้องเขียวทุกช่องนะ อืม